สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำวันอังคารนะคะที่ 7 มิถุนายน 2565 นะคะคำพยากรณ์ดวง รายวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างค่ะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ID Line ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะ ใครที่สนใจก็ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ มีค่าวิชาชีพค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยภาพรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันประจำวันอังคารที่ 7 มิถุนายน 2565 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะชาววันอาทิตย์นะจะได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ ชาววันอาทิตย์เด็กถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้าหมายถึงจะมีการเริ่มต้นที่ดีจะได้รับข่าวดีนะคะ ชีพจรลงเท้านะคะ อาจจะมีดวงในเรื่องของการเดินทางนะคะ รวมถึงเด็กถือไม้เท้านะคะ จะมีในเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆ จะมีในเรื่องของการเริ่มต้นเกิดขึ้นด้วยนะคะสามไม้เท้าการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมประสบผลสำเร็จดีจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปติดต่อกับลูกค้านอกสถานที่งานอีเวนต์งานตั้งบูธนะคะ งานติดต่องานประสานงานนะคะ เรียกว่าสามไม้เท้าจะได้เพื่อนได้มิตรที่ดีนะคะ ได้กลุ่มได้ทีมที่ดีนั่นเองค่ะสี่ไม้เท้าการงานมีความมั่นคงดีนะคะ บางคนทำงานอยู่กับบ้านนะคะ บางคนค้าขายก็เรียกว่ายังมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองนะคะสี่ไม้เท้าหมายถึงงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานปาร์ตี้งานสังสรรค์นะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของ การกินการทานอาหารภายในครอบครัวนะคะ เป็นการกระชับความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ การงานนะคะ เรียกว่าใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของงานตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานด้วยนะคะ การเงินชาววันอาทิตย์วันนี้เรียกว่ารายได้มาจากหลากหลายช่องทางกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดค่ะ เอาตัวรอดได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยโดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะ เรียกว่าเอาใจใส่ดูแลกันมากขึ้น ทานข้าวร่วมกันบ่อยขึ้นนะคะ หรือว่าบางคู่บางคนอยู่ห่างไกลกันนะคะ แต่หมอฟ้ามองว่าไม่ขาดในเรื่องของการติดต่อซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดมีดวงของการได้พบรักเหมือนกันนะ ได้พบรักในสถานที่ทำงานนะคะ หรืออาจจะเดินทางไปติดต่อกับลูกค้าแล้วพบรักก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันอาทิตย์ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่นะคะ ก็เรียกว่าจะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วชาววันอาทิตย์สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ บทสรุปของไพ่นะคะได้ไพ่10ถ้วยนะคะ10ถ้วยนะคะอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะกินทานนะคะเรียกว่า10ถ้วยเป็นไพ่ของความสุขนะคะความสำเร็จความสมหวังนั่นเองนะคะ10ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะคะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากเด็กตัวเลขจากกุมารตัวเลขจากลูกหลานนะคะหรือคนรักนั่นเองค่ะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข0มีเลข1มีเลข3และเลข4นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันจันทร์กันบ้างนะคะว่าจะได้ไพ่อะไรนะคะ มาดูนะคะชาววันจันทร์ชาววันจันทร์5ถ้วยเลยนะ5ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของความวิตกกังวลความน้อยใจนะคะความเครียดนะคะนะหรือ5ถ้วยเนี่ยเรียกว่าช่วงนี้ชาววันจันทร์นะคะดูหน่อยๆนะใครบางคนอาจจะกำลังคิดถึงเรื่องราวในอดีตคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคิดถึงใครบางคนที่จากไปคิดถึงแฟนเก่านะคะก็ได้ด้วยนะ5ถ้วยเนี่ยนะคะเป็นไพ่ที่เรียกว่าอยู่กับความวิตกกังวลนะคะ6ดาบขึ้นมานะคะไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะกาลเวลาจะเป็นผู้คลี่คลายนะคะแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆ6ดาบสถานการณ์สิ่งต่างๆจะค่อยๆดีขึ้นนะคะไม่ได้เลวร้ายไม่ได้แย่ลงนะคะเพียงแต่ว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะ1ดาบนะคะอาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่เด็ดขาดนั่นเองนะคะ1ดาบนี้ต้องบุกต้องลุยต้องสู้ต้องอดทนนะคะเรียกว่าต้องมุมานะต้องบากบั่นต้องมีความเพียรพยายามนะคะความสำเร็จจึงจะเกิดขึ้นนะคะถ้าชาววันจันทร์จะจมอยู่กับคำว่าท้อแท้จมปักอยู่กับอดีตนี่เรียกว่าไม่สามารถที่จะก้าวไปถึงอนาคตได้นะคะเพราะฉะนั้นทำปัจจุบันให้ดีที่สุดอนาคตดีแน่นอนค่ะหรือบางคนอาจจะมีบ้างเนาะเหนื่อยๆเบื่อๆกับงานเซ็งๆนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่ายังต้องทำไปด้วยภาระด้วยหน้าที่นั่นเองนะคะบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ไกลน้ำใกล้ทะเลนะคะเดินทางไปตามหมู่เกาะก็ได้นะหรือว่าบางคนนี่เรียกว่ามีดวงของการได้เดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายเดินทางไปงานอวมงคลด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยชาววันจันทร์นะเรียกว่าการเงินเอาตัวรอดได้นะถึงแม้ว่าจะติดติดขัดขัดบ้างหมอฟ้ามองว่าจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภในชาววันจันทร์มีน้อยนะไม่ค่อยอยากจะให้เสี่ยงโชคเลยนะคะช่วงนี้เพราะว่าหนึ่งดาบลำแข้งลำขาของตัวเองมากกว่านั่นเองค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะใครที่น้อยใจกันงอนกันอยู่นะคะมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอภัยให้กันนะคะส่วนคนโสดเหมือนที่บอกนะหมอฟ้ามองว่ายังคิดถึงแฟนเก่ายังรอแฟนเก่าอยู่นั่นเองนะคะสุขภาพชาววันจันทร์นะคะระมัดระวังในเรื่องของภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของอาการปวดต้นคอตึงๆช่วงต้นคอช่วงบ่าช่วงไหล่ด้วยนะคะจะเดินทางไปไหนก็ระมัดระวังในเรื่องของลมฝนดินฟ้าอากาศด้วยก็แล้วกันนะคะ มาดูบทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์นะคะ ชาววันจันทร์ได้ไพ่8ไม้เท้า 8ไม้เท้านี่เรียกว่าจะมีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ การงานนะคะเรียกว่าจะมีความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ หรือใครที่กำลังมองในเรื่องของการลงทุนก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะ ในช่วงนี้บทสรุปเป็น8ไม้เท้ายังไงการงานก็ดีแน่นอนค่ะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ เดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยนะคะ จะมีโชคนะคะ เรียกว่าชาววันจันทร์มีโชคจากการเดินทางนะคะ หรือตัวเลขจากคนตายจะให้โชคค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข8 มีเลข5 มีเลข6 และเลข1นะคะสำหรับชาววันจันทร์นะคะ ชาววันจันทร์นะ ถ้าวันนี้รู้สึกว่าเหนื่อยเครียดกังวลใจนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาใส่บาตรกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะคะ แล้วสถานการณ์สิ่งต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างนะคะ ชาววันอังคารนะคะ3ถ้วยเลยนะ3ถ้วยนี้เฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานประชุมงานอบรมงานสัมมนานะคะ3ถ้วยเป็นไพ่ที่ดีนะ ประสบผลสำเร็จจะได้รับข่าวดีนะคะ รวมถึงคิงไม้เท้าการจัดการการวางแผนงานไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะคะ คิงไม้เท้าเนี่ยเรียกว่ามีสภาวะความเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตามนะ บางคนเป็นในเรื่องของการเป็นแม่งานการจัดการสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะ The Star นะคะ เรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตานะคะ เรียกว่าผลงานช่วงนี้ชาววันจันทร์นะทำให้คนรอบข้างยอมรับได้นะคะ หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะ มีดวงของการได้รับงานโครงการใหญ่ๆ ได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรืออาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามานั่นเองนะคะ หรือ The Star บางคนนะคะ เรียกว่าทำงานเกี่ยวข้องกับงานเฟอร์นิเจอร์นะคะ ตกแต่งบ้านตกแต่งสวนตกแต่งภายในงานต่อเติมนะคะ ก็เรียกว่าจะมีงานเข้ามาด้วยนะคะ หรือบางคนที่ทำงานอยู่กับบ้านก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ค้าขายยังมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินชาววันอังคารนะคะ หมอฟ้ามองว่าการเงินไม่ติดขัดนะ มีรายได้ที่ดีนะคะ แต่ชาววันอังคารเนี่ยภาษีสังคมเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็รอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยก็แล้วกันนะ บางคนนะคะ วันนี้อาจจะกำลังคิดวางแผนว่าเอ๊ะฉันจะซื้ออะไรเข้าบ้านดี อยากได้ของใหม่ๆเข้าบ้าน อยากจะเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์ใหม่นะคะ แล้วไพ่ The Star เนี่ยวันนี้นะชาววันอังคารนะคะ ปัดกวาดทำความสะอาดหน้าบ้านหน้ากิจการร้านค้าให้ดีเลยทีเดียวนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนฮวงจุ้ยนะคะ รับทรัพย์รับโชคด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่โดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะ3ถ้วยนี่ยังเรียกว่ายังมีความสุข happy ดีอยู่นะ แต่ถ้าเป็นคนโสดช่วงนี้เรียกว่าเหงาเหงาหงอยๆนิดนึงนะคะ อาจจะอยู่กับเพื่อนนะคะ อยู่กับครอบครัวมากกว่านั่นเองนะคะ ถ้าเป็นคนโสดนะ บางคนก็โฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนนั่นเองนะคะ สุขภาพชาววันอังคารนะคะ วันนี้เรียกว่าอาจจะมีเรื่องของน่องหน้าแข้งกล้ามเนื้ออักเสบปวดช่วงหลังนะคะ ช่วงกระดูกสันหลังนะคะ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นตะคริวการเป็นเหน็บชาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มาดูบทสรุปของไพ่นะคะ ชาววันอังคารนะคะ2ถ้วยนะคะ2ถ้วยได้เพื่อนที่ดีได้มิตรที่ดีนะคะ มีช่องทางมีลู่ทางมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้นะคะ2ถ้วยเป็นไพ่ของความรักด้วยนะคะ รวมถึงใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่ตัวเลขจากความฝันนะคะ จะให้โชคค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข2มีเลข3มีเลข1และเลข7นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูชาววันพุธกันบ้างนะคะ เรามาดูชาววันพุธนะคะว่าได้ไพ่อะไรกันบ้าง ชาววันพุธ3เหรียญ3เหรียญหมายถึงการพูดคุยการเจรจาข้อตกลงสิ่งต่างๆ การหยิบยื่นข้อเสนอนะคะ ให้กันและกันการเสนอผลงานก็ได้ด้วยนะ3เหรียญถ้าค้าขายนี่ยังมีรายได้ที่ดีนะคะ มีลูกค้าปากต่อปากลูกค้าเก่าๆยังแวะเวียนเข้ามานะคะ คิงถ้วยนะคะ เรียกว่าดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะ และไพ่คิงถ้วยดูเหมือนชาววันพุธวันนี้นะคะ อาจจะกำลังคิดทบทวนนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมา หรืออาจจะกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะหนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ จะได้รับข่าวดีจะมีการเริ่มต้นที่ดีได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะหนึ่งไม้เท้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเรียนนะคะ เรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จถ้าค้าขายนี่หนึ่งไม้เท้าแจมตลาดกับเขาได้นะ เราสู้เขาได้นะคะนะเรียกว่าเรามีฝีมือมีความสามารถเหมือนกันนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ชาววันพุธการเงินสามเหรียญช่วงนี้การเงินหมุนนะ ได้มาจ่ายไปนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวาแต่ก็ยังเอาตัวรอดได้นะคะ หรือใครที่การเงินตึงๆมืออยู่นะคะ เรียกว่าดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคุณพ่อคุณแม่จากคนรักจากคนในครอบครัวนะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของความรักเนี่ยชาววันพุธนะ ได้คู่ครองได้คนรักที่ดีนะคะ ได้พ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดี เอาใจใส่ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าโสดไม่สนิทนะ มีคนพูดมีคนคุยนะคะ แต่สถานะอาจจะยังไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ สุขภาพชาววันพุธนะคะ วันนี้อาจจะมีบ้างนะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันพุธนะคะ7เหรียญ7เหรียญนี่ชาววันพุธช่วงนี้นะคะ อาจจะกำลังคิดวางแผนในเรื่องของการเงินนะคะ เอ๊ะฉันจะใช้เงินยังไงดี ฉันจะทำยังไงเพื่อที่จะให้มีเงินนะคะ มีรายได้เป็นกอบเป็นกำหรือว่ามีในเรื่องของรายได้ที่เพิ่มขึ้นที่มากขึ้นนะคะ หรือ7เหรียญบางคนอาจจะกำลังอยากจะได้รถยวดยานพาหนะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ7เหรียญเป็นไพ่ของการยืนมองผลผลิตนะคะ ยืนมองในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ หรือว่ารายได้ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยค่ะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข7มีเลข3มีเลข5มีเลข1นะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างนะคะ มาดูนะคะ ชาววันพฤหัสได้ไพ่อะไร ชาววันพฤหัส Devil นะ Devil นี่มีความทะยานอยากมีอยากได้นะคะ อยากทำไปหมดทุกอย่างนะ แล้ว Devil นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาๆ งานเทาๆ คนเทาๆนะคะ ปล่อยเงินกู้ก็ได้นะ ปล่อยสินเชื่อนะคะ หรือว่าบางคนเป็นท้าวแชร์นะคะ ก็ได้ด้วยเช่นกันนะไพ่ Devil นะคะ หรือบางคนนะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการขายหวยนะคะ ขายหวยออนไลน์อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะ และไพ่ Devil เนี่ยยังบ่งบอกในเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ Justice นะคะ จะเกี่ยวข้องกับเอกสารตัวเลขหนังสือสัญญาการเซ็นการค้ำประกันนะคะ ก็อ่านให้ดีดูให้รอบคอบด้วยนะคะ Justice วันนี้นะคะ เรียกว่า ตัวเราอาจจะต้องเข้าไปไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้กับบุคคลอื่นนะคะ หรือว่าบางคนนะคะ มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ บางคนนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของคดีความด้วยนะคะ ชาววันพฤหัสนะคะ เรียกว่าอาจจะต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้ตัวบทกฎหมายนะคะ เอาไว้บ้างนะคะไพ่ The Moon นะคะ The Moon มีความกังวลสับสนว้าวุ่นใจนะคะ กังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น กังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึง กังวลไปก่อนล่วงหน้านั่นเองนะคะ แต่ The Moon กับ Devil เนี่ยสำหรับคนทำงานกลางคืนค่อนข้างจะโดดเด่นนะ แล้วพวก The Moon กับ Devil เนี่ยเรียกว่าสายมูเตรูด้วยนะคะนะ ชาววันพฤหัสนะคะ วันนี้ก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกเซนส์นะคะ ที่ค่อนข้างจะแม่นยำนะ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการถูกนินทา การให้ร้าย การใส่ร้ายนะคะ การเสียความรู้สึกกับคนใกล้ชิดกับมิตรที่เราไว้ใจนั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะไพ่ The Moon เนี่ยนะคะ ใครที่ค้าขายนะ ค้าขายช่วงกลางคืน ช่วงค่ำๆนะคะ ช่วงเช้ามืดนะคะ หรือว่าจะค้าขายอาหารโต้รุ่งก็ได้นะ ไม่ใช่แค่เกี่ยวข้องกับพวกผับบาร์อย่างเดียวนะคะ แต่ Devil ส่วนใหญ่มันจะตรงกับในเรื่องของผับบาร์เนาะ เรียกว่าสถานที่อโคจรนั่นเองนะคะ แต่ถ้าในเรื่องของค้าขายก็สามารถที่จะทำได้นะ เพราะ Devil เนี่ยอาหารตามสั่งทำได้นะคะ ชาดำเย็นนะคะ โอเลี้ยงยกล้อนะคะ กาแฟดำพวกนี้ถูกโฉลกนะ สามารถที่จะทำได้ค้าขายเจริญรุ่งเรืองแน่นอนค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ชาววันพฤหัสเป็นคนที่ใจใหญ่สายเปย์ใช้เงินเก่งนะคะ วันนี้รอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะ จัดการวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ บางคนนี่เรียกว่า The Moon นี่กำลังอ้อนวอนขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ขอให้มีปาฏิหาริย์ขอให้มีโชคก้อนใหญ่ ขอให้ได้รับข่าวดี อย่ามัวแต่อ้อนวอนขอพรนะคะ ลงมือทำด้วยนะคะ ความสำเร็จจึงจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากเอกสารนะคะ ตัวเลขจากความฝันจะให้โชคค่ะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ความรักช่วงนี้ดูเหมือนจะมีในเรื่องของความงอนกัน ความไม่เข้าใจกันหึงหวงระแวงเกิดขึ้นนะคะ บางคู่บางคนอยู่ห่างไกลกัน เพราะฉะนั้นอาจจะมีในเรื่องของปัญหามือที่3นะคะ เกิดขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับผิดได้นะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าโสดไม่สนิทนะ มีดวงของการได้พบรักนะคะ ได้พบรักในสถานที่กลางคืน สถานที่อโคจรนะคะ หรือว่าตามตลาดนัดกลางคืนก็ได้ด้วยเช่นกันนะ รวมถึงนะคะ เรียกว่าบางคนอาจจะไปแอบรักแอบชอบแอบมองคนที่เขามีเจ้าข้าวเจ้าของแล้วนั่นเองนะคะ มีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันพฤหัสนี้มักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะ ท้องร่วงท้องเสียปวดท้องนะคะ บางคนมีปัญหาในเรื่องของอาการแท้งอาการมึนเมานะ งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะ อาการแท้งอาการมึนเมาวิงเวียนศีรษะนะคะ ความดันไมเกรนขึ้นด้วยนะคะ คุณผู้ชายนี่ต้องระมัดระวังในเรื่องของเดวิลเนี่ยเกี่ยวข้องกับพวกโรคไส้เลื่อนนะคะนะ ลูกอัณฑะนะคะ หรือว่าโรคเพศสัมพันธ์นะคะ ก็เรียกว่าระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของ เรามาดูบทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสก่อนนะคะ บทสรุปของไพ่5ถ้วยนะคะ 5ถ้วยวันนี้มีความน้อยมีความน้อยใจนะคะ เครียดกังวลไปหมดเลยทีเดียวนะคะ แล้ว5ถ้วยอาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีนะคะ ข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนนะคะ ชาววันพฤหัสนะคะ วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่า เช้ามานะใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรนะคะ หรือทำบุญกับหมาแมวสุนัขจรจัดก็ได้นะคะ เรียกว่าจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงนะคะ แล้วก็วันนี้จะทำอะไรก็ให้ตั้งสติให้ใจเย็นให้รอบคอบ มองหาที่ปรึกษามองหาคนพูดคนคุยนะคะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะคุณจะไปต่อได้นะ แต่ถ้าคุณทำอะไรที่มันผิดไม่ถูกต้องตามครรลองคองธรรมนะคะ ก็เรียกว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าตกกระไดพลอยโจรได้นะคะ มาดูตัวเลขจากหน้าไพ่กันบ้างนะคะ มีเลข 5 มีเลข 5 นะคะ มีเลข 1 และเลข 8 นะคะสำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างนะคะ มาดูนะคะ ชาววันศุกร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง ชาววันศุกร์ The Lover นะ The Lover มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดนะคะ เรียกว่า ค้าขายได้นะ เจรจาไกลเกลี่ยเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆได้ และ The Lover จะบ่งบอกในเรื่องของความเจริญในหน้าที่การงานนะคะ ความสำเร็จการได้รับข่าวดีนะคะ มีช่องทาง มีลู่ทาง มีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยนะคะ ในวันนี้ 8 ไม้เท้าการงานนะคะ มีโอกาสที่จะขยับขยาย หรือว่ามีโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ ช่องทางดีๆนะคะ ความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ชาววันศุกร์ 8 ไม้เท้าขึ้นมานี่ทำงานหลายอย่างนะคะ ความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จัดการวางแผนในเรื่องของการงานให้ดีนะคะ หรือว่าวันนี้อาจจะมีในเรื่องของงานอบรมงานประชุมนะคะ เกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะ 9 ไม้เท้างานเยอะจริงๆนะคะ ชาววันศุกร์ต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องสะสางนะคะ เรียกว่างานนี่รายล้อมรอบตัวเลยนะ เต็มโต๊ะทำงานกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้รอบคอบในเรื่องของการงานนะคะ พยายามเคลียร์งานให้จบหน่อยนะคะนะ จัดการวางแผนเรียงลำดับขั้นตอนของแต่ละชิ้นงานของ แต่ละความสำคัญก็ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการค้าขายเนี่ยหมอฟ้ามองว่ามีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ออเดอร์เยอะออเดอร์ปังนะคะ เพราะชาววันศุกร์มีเสน่ห์ทางด้านคำพูดนะค้าขายดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยไม่ติดขัดนะคะ ชาววันศุกร์หาเงินเก่งนะคะ มีรายได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะ หรือบางคนนี่เรียกว่ารายได้ส่วนหนึ่งอาจจะได้มาจากวาจานะคะ ความมีเสน่ห์ของตัวเองก็ได้ด้วยนะ ถ้าในเรื่องของ ความรักนะคะ โดยภาพรวมแล้วเป็นความรักที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าบางคู่บางคนจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันห่างไกลกันนะคะ แต่หมอฟ้ามองว่าเรียกว่ายังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ หันมาปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันให้มากขึ้นให้เยอะขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าโสดไม่สนิทนะ มีคนคบมีคนพูดมีคนคุย หรืออาจจะสถานะไม่ค่อยชัดเจนนั่นเองนะคะ สุขภาพชาววันศุกร์นะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับศีรษะนะคะ แล้วก็ระบบปอดระบบทางเดินหายใจนะ แต่ถ้าใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่นี่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์นะคะ ชาววันศุกร์ก้าวไม้เท้าอีกแล้วนะ งานเยอะจริงๆนะคะ วันนี้ชาววันศุกร์นะคะ รอบคอบในเรื่องของการงานให้ดีนะคะ แล้วก็พยายามเคลียร์ พยายามจัดการ พยายามสะสางให้เรียบร้อยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าใครที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนี่วันนี้ออเดอร์เยอะมากนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่ มีเลข 9 มีเลข 6 มีเลข 8 และเลข 9 นะคะ สำหรับชาววันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะ มาดูนะชาววันเสาร์ได้ไพ่อะไรกันบ้างนะคะ ชาววันเสาร์อัศวินไม้เท้าชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะ อยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ได้นะ อัศวินไม้เท้านี่ขับเคลื่อนเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะคะ และอัศวินไม้เท้านะคะ บางคนเดินทางออกต่างจังหวัด เดินทางไปติดต่องาน เดินทางลงพื้นที่นะคะ บางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคะ หรืออาจจะมีคนเดินทางมาหาตัวท่านก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ Temperance นะคะ เรียกว่าติดต่อสื่อสารเจรจาการโทรคมนาคมนะคะ การวางแผนงานนะคะ Temperance นี่เรียกว่ามีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนะคะ ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบแข่งขันมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ ใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ หรือใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปทำงานต่างประเทศ ไปศึกษาต่อต่างประเทศก็เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จด้วยนะ ราชินีไม้เท้านะคะ หมายถึงการพูดคุยการเจรจาทั้งนั้นเลยนะคะ เรียกว่าวันนี้จะมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้หยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้นะคะ ชาววันเสาร์เป็นคนที่เรียกว่ารักศักดิ์ศรีรักหน้าที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะสูงนะคะ การงานวันนี้เรียกว่าประสบผลสำเร็จดีมีความมั่นคงดี การค้าขายมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงชาววันเสาร์เนี่ยมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดนะ การค้าขายนะคะ บางครั้งอาจจะต้องมีในเรื่องของการขนส่งนะคะ ต้องมองดูในเรื่องของการขนส่งด้วยนะ Grab Food Panda นะคะนะ LINE MAN อะไรพวกนี้นะคะ ต้องมีเข้ามานะคะ รวมถึงถ้าในเรื่องของการเงินชาววันเสาร์นี่การเงินหาเก่งนะคะ หมอฟ้ามองว่าการเงินไม่ติดขัดนะ หรือบางคนอาจจะกำลังอยากจะได้ในเรื่องของรถยนต์ยานพาหนะ อยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ อยากจะได้มือถือใหม่ด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมความรักช่วงนี้ดูเหมือนชาววันเสาร์จะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะ เรียกว่าอาจจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านั่นเองนะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ ส่วนคนโสดนะ คนโสดหมอฟ้ามองว่าช่วงนี้โฟกัสในเรื่องของการงานการเรียนมากกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพชาววันเสาร์นี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะนะคะ ระบบน้ำในร่างกายนะคะ หรือบางคนนี่เรียกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของโรคน้ำในหูไม่เท่ากันนะ การยืนการเดินการทรงตัวก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ชาววันเสาร์นะคะ วันนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์นะคะคิงดาบนะ คิงดาบนี่ก็เรียกว่าความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะคะ หรือคิงดาบนะคะ วันนี้เรียกว่าใครบางคนอาจจะทำงานใกล้ชิดกับผู้บังคับบัญชากับหัวหน้างานนะคะ ชาววันเสาร์หมอฟ้ามองว่าเป็นแม่งานมากกว่านะวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการตัดสินปัญหาสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ หรือบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการด้วยนะคะ คิงดาบก็จะเกี่ยวข้องกับทหารตำรวจนะคะ งานราชการนะคะสำหรับคนที่อาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการสอบอยู่นั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถ ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1 มีเลข6 มีเลข4 และเลข1นะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ